พ่อครับ ทำไมเครื่องมือเยอะจังเลย ดูสับสนไปหมด
ทุกชิ้นมีหน้าที่ของมันนะลูก
แค่เราต้องรู้จักมัน
ถ้าผมอยากเป็นช่างต้องเริ่มจากตรงไหนครับ เริ่มจากการรู้จักเครื่องมือนี่แหละ นี่เรียกว่าประแจ ใช้จับน็อตให้แน่น
ถ้าเลือกผิดขนาดจะเป็นยังไงครับ
น็อตจะหวานและพังได้
อ๋อ ต้องเลือกให้พอดีเป๊ะเลย
ไขควงมีหลายแบบ ดูหัวให้ตรงกับสกรู
ถ้าใช้ผิดหัวจะเป็นอะไรไหม
หัวสกรูจะรูดใช้งานต่อไม่ได้
เข้าใจแล้วครับ ต้องเลือกให้ถูก
คีมช่วยจับของเล็กๆ ที่มือจับยาก
เหมือนเป็นมือที่แข็งแรงขึ้นเลยครับ
ใช่ และต้องระวังนิ้วด้วย ผมจะจับให้มั่นครับ
ชุดบล็อกเหมาะกับงานหนัก หมุนง่ายกว่าประแจเยอะเลยฮะ
เพราะแรงกระจายดี แบบนี้ซ่อมรถเร็วขึ้นแน่
แม่แรงใช้ยกรถต้องวางให้ถูกจุด
ถ้าวางผิดจะอันตรายใช่ไหมครับ
ใช่ ความปลอดภัยสำคัญที่สุด
ผมจะจำไว้ครับ
อันนี้ใช้ควบคุมแรงขัน ถ้าขันแน่นเกินไปล่ะครับ ชิ้นส่วนอาจแตกได้
งั้นต้องฟังเสียงคลิกสินะครับ
งานช่างต้องมองเห็นชัด แสงดี งานก็แม่น
ไฟฉายช่วยได้เยอะเลยครับ รายละเอียดไม่พลาดแน่นอน
วันนี้ผมรู้จักเครื่องมือเยอะมากเลยครับ
ความรู้พวกนี้จะติดตัวลูกไปตลอด
ผมอยากเป็นช่างเก่งๆแบบพ่อ
แค่ตั้งใจลูกทำได้แน่นอน